เห็นแต่น้องลำไยร้องนะวันนี้ มีน้องลิ้นจี่มานะวันนี้ไม่มีน้องลำไย
ขอไข่ในเรา ขอขวดของเราขอควายเขานะ ขอขวดขึ้นฟังขอฟังฟัง ขอเงินในดาจอจานชัย ขอสี่ปีดา จอจาน
น่าจะท่องกอไก่ไม่จบ
เดี๋ยวจะถามก่อนครูอะไรสอนภาษาไทย
โอ้โห เล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าเวียงเองก็เป็น FC น้องลำไยไหทองคำด้วยนะคะ ยังดูประจำเลยใน TikTok เนี่ยเขาร้องเพลงอะไรนะเตยเอ็มมาเด้งอะไรสักอย่าง
ใช่ประมาณนั้นนะครับ
ร้องได้นะ ฟัง ดีนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้น้องลำไยไม่ได้มา มีแต่
น้อง
ลิ้นจี่ไหทองแดง
ลิ้นจี่
เขาดังมากเลยนะฮะ
คนไหนคะ
ขนาดขับรถเข้าไปเติมน้ำมันยังมีคนขอถ่ายรูปนะ
อันนี้เรื่องจริง
ลิ้นจี่ไหทองแดง
น้อง ไหทองแดงน้องลำไยเขาก็ไหทองคำแต่ว่าวันนี้เราเป็นไหทองแดงก็ฝากไว้ด้วยนะคะน้องลิ้นจี่นะคะขอบพระคุณทุกคนวัยรุ่นทุกคนแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะที่เมตตาพวกเราได้มาร่วมงานอายุวัฒนมงคลนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงที่ยังอุตส่าห์นะคะให้กำลังใจเวียงจนถึง ดึกๆเลยช่วงสุดท้ายวันนี้ขึ้นสุดท้ายเพื่อนเลยน้องสองคนขึ้นร้องเพลงเสร็จก็ไปเลยนะคะแล้วก็เหลือพวกเราไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมพี่น้องแฟนเพลงไปให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะที่มีงานแถวๆกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดถ้ามีโอกาสได้ไปนะคะเอาช่วงสุดท้ายค่ะตามหาผู้ชายคนหนึ่ง เขา จากพวกเราไปนานมากๆอะไรนะแม่ห้าง คนขอห้างหรือเปล่า ไม่ห้างเนาะ เดี๋ยวเราร้องให้ฟังนะคะแม่ห้าง เดี๋ยวต่อจากเพลงนี้เลยนะคะกับผลงานเพลงนี้ ตามหาผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพลัดพรากจากพวกเราไปไกลมาก เราเลยสระบุรีมาแล้วก็ไม่เห็นเขานะคะ
ไปอยู่ทางไหนเนาะไอ้
ลมทางพัดตอง ตาตาคงลาดบุรี ดังมา มี น้องรอพี่ที่ภูยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มด้วย วังไกล น้อง นางดำรนช่วยให้อายคอยหัวใจ มา วัยรุ่นอย่าเพิ่งกลับนะคะ ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง มองเห็นหัวใจคนที่เคยสัญญา ที่จะมาสัญญาเมื่อปีกาย นัดไปแล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา ห้องหา ประชา พวกพ่อพ่อใหญ่น้องมาไปหาพ่อไอ้ไอ้ลืมไว้บางพนาไอ้บ่หันเอิ้นอีบ่ต้องคิดฮอดกันหน่อยกันใหญ่มาหาสาวไอ้ยังเล่นเก่าไม่ กระสันไหลน้ำตายา ทั้งน้ำตาไหลอาบริมลงคิดฮอดแย่ ฮอยกอดเคยบรรจง นวลอนงนึกดวงคง กราบไหว้ พ่อ ให้ท่านช่วยฝากรักคืนคืนมา ทุกใจเด้ น้องทำมาน้องพา น้องคง เทพราชใจ ว่าจำได้บ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี ไอเอ้ยสั่งมามิดซีรี สายลมพี่น้องนี้ยังเฝ้ารอ ฮอยกอดมันคงหามาจากไปผ่านแฟนกันโทรเธอมาอยู่สาวเป็นหัวใจทุกหัวใจไหลเด้คือต่อ ที่ต่อกลับมาน้องกลับมาที่คนใจห้อยทำไมไม่ถึงหอดบ่เข้าใจ น้องรอสัก ตามลงตามตามตามน้องเกิดทางผมมาไปบ้านที่ยังมาที่มาในน้อง กอดอ้อมกันอ้อมกอดอ้อมกันอ้อน้องก็รอ กันเออ สายลมของผู้ สายลมของผู้ตาผู้ตาบ้านไอ้น้องเสียง วัยรุ่นหน้าเวทีเขาขอบอกว่าอยากฟังแม่ห้างแม่ห้างแม่ห้างอาจารย์ ขอบคุณวัยรุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณเงินรางวัลสำหรับ5 บาทด้วย
ไม่น่าเชื่อว่า เงิน10 บาททำได้ขนาดนี้
ขนาด10 บาทแล้วเนี่ย
ถ้า100จะขนาดไหน
โอ้ได้อีกแล้ว
โอ้ได้อีกแล้ว
ไปเด้อ
เฮ้ยจอดโดนไงมาไล่คนละกระดามสางมันบ่พังสางมันบ่ห่างจากเมื่อดอแน่นอนอยากคนเสีย กับแม่ห้างแท้แล้ว
กลับขอบพระคุณทุกๆคนนะคะช่วงสุดท้ายของพวกเราทีมงานแชร์ชุดสำเนียงโชว์ขอบพระคุณ มากๆนะคะ